สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองประกอบเก้าอี้ แคมปิ้งนะครับ Naturehike กัน ดูว่าจะเป็นยังไง วันนี้เพิ่ง แกะกล่องออกมาจากร้านเลยสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ มาชมกัน เปิดออกมานี่ ก็จะมีช่องอยู่สองล็อกล็อก มีล็อกหนึ่ง เป็นตัวนี้เป็นขานะครับ อีกช่องหนึ่งนี่ก็เป็นตัวแผ่นปิด ด้านหน้านี้ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ลายไม้โอ๊กสวยงามมาก เดี๋ยวเรามาประกอบกันดูเลยนะครับว่า คุณภาพ แข็งแรงดีมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แกะเลย แกะออกมาจะมี แผ่นรองกันกระแทกกันรอย วันนี้เราก็ต้องกางออกมา จะเป็นขา อันนี้เป็นสามท่อน เป็นขาสามท่อนนะครับ นี่กางออกมาก็เป็นขาอย่างนี้เลย โอ้โหสวยงาม นี่มีที่ล็อกเพื่อความแข็งแรง ล็อกสองด้าน โอเค แข็งแรงมาก สีก็สวยงามนะครับ นี่เป็นงานอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ดูแล้ว สวยเลย งานเนี้ยบมาก เดี๋ยวตอนเรามาเปิดแผ่นปิดกัน แผ่นปิดก็โอ้โหลายสวยเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไล่เรียงลำดับ จัดระเบียบนิดหนึ่ง นี่หัวท้ายเขาจะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกให้เพื่อความแน่นหนา เดี๋ยวเราล็อกเลย อ่าเสร็จแล้วหนึ่งด้าน ล็อกอีกหนึ่งด้าน โอ้โห ง่ายมาก ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วลองรอของมาวางออก ท่านมานั่งสี่คนนี่ใช้พื้นที่ได้พอดีเลยครับ มีพื้นที่ขนาดกว้างขวางพอสมควร ถือว่าใช้ได้ดี แข็งแรงมั่นคงสวยด้วยครับ โอเคนะครับ